ดวงชะตาในระยะครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจังหวะที่ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ที่ได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ซึ่งจะส่งผลให้แต่ละลัคนาราศีได้เจอเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเน้นถึง สาม เรื่องสำคัญสำคัญที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศี บางราศีอาจจะเป็นการได้รับข่าวดี บางราศีก็อาจจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลง รับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป และบางราศีก็อาจจะมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเรามาฟังกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับผลอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในระยะครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของชาวลัคนาราศีตุลที่คุณจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในเชิงของการงาน การเงิน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจิตใจด้วยค่ะ แม้ว่าชาวลัคนาราศีตุลจะยังคงมีความเครียดอยู่บ้าง แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแล้วจะดีขึ้น เมื่อคุณกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆนะคะ ชาวตุลจะเจอกับช่องทางใหม่ เจอกับลู่ทางใหม่ ที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยได้รวบรวมมา สาม ประการ สาม เรื่องราวนะคะ ที่จะส่งผลอย่างโดดเด่น ต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในระยะครึ่งปีหลังนี้ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าในช่วงครึ่งปีหลังมันอาจจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาทดสอบจิตใจของชาวตุลอยู่บ้าง แต่มันก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะในจังหวะครึ่งปีหลังนี้นะคะ ประการแรกเลยที่ส่งผลดีส่งผลเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริได้เดินเสิร์ชเดินเร็วเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานค่ะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานอย่างชัดเจนงานใดที่คุณทำแล้วมันไม่ work หรือมันให้ผลตอบแทนน้อย หรือทำแล้วเจอปัญหาติดขัด มันก็จะส่งผลทำให้คุณแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ ประการแรกนะคะ ต้องขอพูดก่อนนะว่า ถ้าเกิดว่างานใดที่คุณทำ ทำไปแล้วไม่ work ทำไปแล้วได้ผลตอบแทนน้อย ทำไปแล้วไม่คุ้มค่า ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณก็อาจจะได้ตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบการทำงานค่ะ อย่างเช่น หยุดทำงานนั้น เลิกทำงานนั้น หรือจบจากงานนั้น แล้วคุณไปมองหาช่องทางใหม่ หาอาชีพใหม่ หรืออีกในแง่มุมหนึ่ง ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีการอัปเกรด อาจจะมีการเพิ่มพูนทักษะเพิ่ม skill เพื่อให้คุณสามารถทำงานนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นก็ได้ หรือรับมือกับการแข่งขันในสายของคนที่ทำธุรกิจได้ดีขึ้นมากก็ได้ อย่างเช่น ถ้าคุณทำการค้าการขายแล้วคุณเจอคู่แข่งเยอะนะคะเจอคนที่ขายสินค้าเดียวกันกับคุณเยอะ เจอการตัดหน้าตัดราคาต่างๆ คุณอาจจะมีวิธีการรับมือใหม่ๆนะคะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะเจอกับรูปแบบของการรับมือที่ไม่เหมือนกันเจอเหตุการณ์ที่แตกต่างกันนะคะ และสำหรับบางคนชาวลัคนาราศีตุลนอกจากจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานและอาชีพแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้นะที่คุณได้ต่อยอดงานดาวพระพฤหัสมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งการขยับขยายการเจริญเติบโตและความก้าวหน้า คุณอาจจะมีการขยับขยายงานนะคะ จากเดิมที่คุณเคยทำธุรกิจอยู่แล้ว อาจจะมีการหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายหรือขยายสาขาเพื่อเสริมความมั่นคง และมั่งคั่งให้กับตัวคุณเอง หรือบางคนทำเกี่ยวกับออนไลน์จากที่มีช่องทางการขายเพียงช่องทางเดียว อาจจะเสริมช่องทางการขายไปยังช่องทางอื่นๆ ให้มากขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าดวงชะตาในแง่มุมของการทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแล้วจะส่งผลดี อาจจะมีการปรับในช่วงแรกที่ส่งผลทำให้คุณรู้สึกอึดอัดลำบากใจหรือท้อเหนื่อยกับอุปสรรคปัญหาที่คุณได้เจอบ้าง แต่สุดท้ายชาวลัคนาราศีตุลจะมีทางออกทางแก้ที่ดี เพราะดาวพระพฤหัสคือปัญญา ดาวพระพฤหัสคือความรู้ คุณจะใช้ปัญญา คุณจะใช้ความรู้ คุณจะใช้ความสามารถในตัวของคุณ จัดการกับปัญหาที่คุณเจอเฉพาะหน้าได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในระยะที่ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานมันมีสิ่งที่คุณจะต้องพึงรู้ไว้นะคะ นั่นก็คือมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องขยันสองเท่าอ่ะต้องเหนื่อยเป็นสองเท่า เพื่อรักษาความมั่นคงแบบเดิมนะคะตรงนี้ชาวลัคนาราศีตุลหลายคนหลายท่านฟังแล้วอาจจะงงอย่างเช่น เมื่อก่อนคุณเคยขายสินค้าทำยอดได้ในเดือนเนี้ยหนึ่งแสนบาทสมมุตินะคะ และพอคุณจะหายอด หนึ่งแสน บาทในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยโอ้โหทำไมมันต้องทำงานหนักกว่าเดิมมันต้องเหนื่อยกว่าเดิมมันอาจจะเป็นในมุมนี้ด้วยก็ได้นะเพราะดาวพระพฤหัสนะคะก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเป็นดาวที่ส่งผลทำให้เกิดความยากเกิดการติดขัดเกิดความล่าช้าเกิดความไม่ smooth ไม่ราบรื่นในเรื่องของการงานได้เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนคุณเคยพยายามเต็มสิบแล้วคุณได้ยอดขายมา หนึ่งแสน ณปัจจุบันนี้ในช่วงครึ่งปีหลังคุณต้องพยายามเกินสิบค่ะเพื่อที่จะได้ยอดขาย หนึ่งแสน บาทเท่าเดิมอารมณ์มันเป็นประมาณนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องเตรียมรับมือกับสิ่งสิ่งนี้ไว้ด้วยนะคะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุล ในจังหวะครึ่งปีหลังนี้นะคะดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะได้ทำการโคจรเป็นเกษตราธิบดีค่ะจริงๆแล้วดาวพระราหูเนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วแต่หลายคนหลายท่านนะคะก็อาจจะยังไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงความชัดเจนจะเกิดขึ้นในช่วงปักหลังของปีนี้ค่ะปุตตะหมายถึงบุตรบริวารปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ปุตตะนะคะหมายถึงการเริ่มต้นหมายถึงความรู้นะคะหมายถึงสิ่งที่บ่งบอกถึงความสนุกสนานร่าเริงค่ะเมื่อโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะสมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานการศึกษาใดๆก็ตามแต่หรือแม้แต่การต่อยอดของคุณเองนะคะชาวลัคนาราศีตุลเราสามารถมองได้หลายรูปแบบนะถ้าเป็นในแง่มุมของความมั่นคงในชีวิตชาวลัคนาราศีตุลบางคนอาจจะได้มีการตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านหรือจัดบ้านให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นหรือมีการหาผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆเข้ามาขายอันนี้ถ้าเป็นในรูปแบบของคนทำธุรกิจกิจการรวมไปถึงชาวลัคนาราศีตุลอาจจะได้ลูกน้องมือดีมือเก่งเข้ามาช่วยเหลืองานเข้ามา support งานของคุณมุมนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะและชาวลัคนาราศีตุลเมื่อดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ไอเดียความคิดของคุณจะโดดเด่นมากโดยเฉพาะคนที่ทำงานฟรีแลนซ์คนที่ทำงานออนไลน์คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไอเดียบรรเจิดค่ะสมองโลดแล่นค่ะใครมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรคุณให้คำแนะนำปรึกษากับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนี่คือชาวลัคนาราศีตุลและสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรือนปุตตะที่เป็นเกษตราธิบดีของดาวพระราหูในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีตุลคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหม่ค่ะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะหรืออาจจะมีสิ่งใหม่ที่คุณได้มาครอบครองค่ะอาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทองซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมีเงินมีกำไรกำไรที่เข้ามาโดยที่คุณนั้นตั้งใจหรืออยากจะได้มันอยู่แล้วคือมันได้ตามความต้องการได้ตามความปรารถนาเหมือนกับชาวลัคนาราศีตุลได้บรรลุเป้าหมายนั่นเองนะคะคุณมีการวางแผนอยู่แล้วนะคะว่าคุณอยากจะซื้อของสำคัญสำคัญเข้ามาครอบครองแล้วคุณก็ได้ทำตามนั้นได้ทำตามแผนการของตัวเองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงระยะครึ่งปีหลังนี้นะคะโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ประการต่อมาค่ะ ประการที่สามสิ่งที่เรียกได้ว่าส่งผลโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีตุล ได้ทำการโคจรวิปริตค่ะโคจรถอยหลังมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะบางคนบอกว่าเอ๊โคจรผิดเพี้ยนโคจรวิปริตแล้วจะส่งผลดีต่อดวงชะตาได้อย่างไรหากเราพิจารณาเจาะลึกลงไปนะคะการมาของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้เนี่ยได้โคจรมาร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนั้นเขาถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ เราจะหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะคะที่ดาวคู่มิตรใหญ่จะโคจรมาร่วมกันมาเจอกันแล้วก็มาร่วมกันอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา ดาวพันธุมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ มันชัดเจนมากๆนะคะว่าจะได้ข้องเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินนะคะบางคนนะคะก็อาจจะได้มีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการโอนมรดกที่ทางบางคนก็อาจจะได้ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหม่มาครอบครองนะคะหรือมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีมากยิ่งขึ้นมุมนี้เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในระยะครึ่งปีหลังนี้ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะมันค่อนข้างที่จะลงล็อกลงตัวดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมันอาจจะมีจังหวะที่คุณได้เจอกับปัญหาหรือมีความติดขัดทางด้านการเงินการทองอยู่บ้างนะคะเพราะว่าการที่ดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังเนี่ยมันอาจจะมีเหตุที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องใช้จ่ายเงินเยอะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวหรือเกี่ยวกับญาติพี่น้องค่ะอาจจะเจอคนในครอบครัวที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของหนี้สินแล้วคุณก็นิ่งดูดายไม่ได้ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาหรืออาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านแล้วจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในการจัดการรีโนเวทซ่อมแซมแบบนี้ก็ได้มันมีเหตุให้คุณต้องจ่ายค่ะหรืออาจจะเป็นสภาวะของคนในครอบครัวที่ป่วยไข้ไม่สบายแล้วชาวลัคนาราศีตุลต้องเป็นคนรับผิดชอบดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหล่านั้นมุมนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ดีนะมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในระยะครึ่งปีหลังถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ